เฮ้ยไอ้ของใกล้หมดอายุส่งเงินมาซะกูจะเอาไปดูด เอ้ยมึงตลกมากหรือไงวะ
บ่ายโมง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 
โอ้แม่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงต้องต้องต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจเศรษฐกิจมันไม่ดี
เขามาแล้ว
ได้โปรดอย่าเอาเขาไปเลยเขายังเด็กอยู่เขายังเปลี่ยนตัวเองได้เอาเด็กคืนมามันไม่แก่แล้ว
ผมขอโทษ ผมไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจ พี่นวง
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กติดยาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับพี่ถามจริงนะน้องชีวิตนี้ไม่มีปัญญาทำมาหากินจนต้องปล้นคนแก่เลยเหรอน้องหืม
ผมผมขอโทษจริงๆพี่หน่วงผมไม่รู้ว่าผมต้องมาออกรายการพี่
ปื๊ดฟังพี่นะไม่ใช่พี่ที่น้องต้องขอโทษแต่เป็นสังคมที่เขาคอยจับตาดูน้องกันอยู่นะ
หมายถึงสังคมไหน เอามันลงมา เอามันลงมา เอามันลงมา
แล้วปื๊ดรู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับปื๊ดเลยนะนี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก ไอ้เหี้ย
ผมผิดไปแล้วพี่หน่วงผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีก
อุ้ยดูเหมือนจะมีเรื่องสัญญาเข้ามาพี่อาจจะต้องปรึกษากับทนายพี่ก่อนนะ
แต่ผมไม่ใช่ทนายผมเตะปากมันไปแล้วพี่ดุม
หน่วง
ดวง
ดูเหมือนโซเชียลจะตัดสินแล้วว่าน้องเป็นคนผิดมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมล่ะหืม
นั้นผมขอคุยกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายหน่อย
ตอนนี้ทีมงานกำลังติดต่อสายไปหาคุณแม่ของปื๊ดอยู่นะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกชายหรือเปล่า
ฮัลโหลแม่ปื๊ดอยากจะขอโทษ
อุ้ยดูสิหมดเวลาแล้วนั่นเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่บัว
โอ้เนี่ยแหละสุดยอด
อย่าเลยเว้ยนายกูรู้ว่าร้านไก่ย่างนั้นเลี้ยงมึงมาแต่อย่าโยนอนาคตมึงไปแบบนั้นสิวะ
พวกมึงจะพูดอะไรก็ได้แต่ไอ้ผมสวยนั่นมันขโมยรอยยิ้มในชีวิตกูไปแล้วและกูจะไม่หยุดจนกว่ากูจะเอาสิ่งที่มันรักไปบ้าง
มึงจะทำยังไงนะ
กูจะเผารายการมันด้วยมลทับค็อกเทลและนี้หมูมันด้วยกุ้งแม่น้ำนนท์
แต่พี่หน่วงทำรายการมาหลายปียังไม่มีใครหยุดพี่หน่วงได้เลยนะ
กูเนี่ยแหละที่จะเป็นคนหยุดรายการมันเอง อ่านั่นแหละดิ้นอย่างนั้นแหละพี่หน่วงชอบ
มึงรู้ใช่ไหมว่านี่มันโคตรปัญญาอ่อนเลย
อ๋อใช่ปัญญาอ่อนแน่นอน
นี่นี่ทุกคนทุกคนผมมีเหรียญสองเหรียญและเมื่อไหร่ที่ผมโยนเหรียญสองเหรียญนี้ไปทั้งสองเหรียญจะเรียงกันเป็นเส้นตรงดูนะ โอ้
โอ้โอ้โอ้ดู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 มันมันขนานกันมันขนานกันเป็นเส้นตรงเลย โอ้
คุณแม่ครับมีอะไรจะบอกลูกชายวัยสามสิบแปดของคุณไหมครับ
มาโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วหางานทำสักทีเถอะลูก
หนูก็กำลังวิ่งตามฝันของหนูอยู่เลิกยุ่งกับหนูสักทีดิแม่
ลากไฟแตกลากไฟแตก
ฮ่าโดนเอาเลยโอ้โอ้ ปล่อยพี่ดวงไปนายมันไม่คุ้ม ไม่จะต้อง
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีกลุ่มเยาวชนพยายามจะฆ่าซีฟู้ดอยู่นะครับนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยนะครับ
โอ้ยแย่แล้วเรากำลังจะออกรายการพี่นวง ผมโดนดูดมาหกปีแล้วต้องขอโทษด้วยเรื่องของคุณปัญญาอ่อนแต่ไม่ตลกพอสำหรับพี่นวงพี่นวงจะเก็บไว้กินทีหลังนั่นข่าผมทีเถอะ
เออดูเหมือนจะหมดช่วงแรกแล้วต่อไปก็ตาม
กลับมาเลยลูก เย่แล้วพวกแขกรับเชิญมันหลุดออกมา
จงนิพพาน
ว้าว
ปลอดภัยแล้วไอ้น้องชาย และนี่มันอะไรอีกวะเนี่ย
ดูเหมือนว่าพวกแขกรับเชิญกำลังรวมตัวก่อกบฏ เอ้ยโยโย่ฟังนี่พี่น้อง อะไรได้เมื่อกี้เพื่อนผมเพิ่งโยนระเบิดขวดใส่พี่หน่วงเขายังไม่เป็นอะไรเลย
โย่พยายามได้ดีไอ้น้อง
อย่ามาแตะตัวกูกูเรียกตำรวจจริง
พี่หน่วงไม่สามารถถูกทำลายจากอาวุธคมมีดหรือเพลิงไฟได้ แต่ทางเดียวที่จะทำลายพี่หน่วงคือการทำลายจากภายใน จงดู ศาสตราวุธที่สามารถทำลายพี่หน่วงได้
นี่พวกมึงอามกูเล่นใช่ไหมเนี่ยที่ไว้ถุงปัญญาอ่อนนี่จะทำลายพี่หน่วง เฮียอะไรเนี่ย
เอ๊ะโลกผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ
ต่อเฮียอะไรนักหนารำคาญเว้ย
หยุดเขาก่อนที่เขาจะฆ่าอาวุธเดียวของเรา
ปล่อยกูปล่อยกู
คือเขาเป็นใครอะเขาเป็นอะไร
นี่คือพี่เอ็มตัวเต็ง และเขา น่ารำคาญ
งานเข้ามาว่าแขกรับเชิญเรากำลังก่อกบฏกันนะครับ ทีมงานทีมงานฝากติดต่อคุณเก่งพลังช้างให้หน่อยได้ไหมครับ มึงว่าฮอนตายหรือยัง
แล้วมันเคยด้วยเหรอวะ
ทางเข้ารายการอยู่ข้างหน้านี่เอง ไปเลยเจมี่ทำภารกิจให้สำเร็จ
ไม่ถ้าไม่มีนายน้องไอซ์จีสมอง
อดทนไว้เดี๋ยวฉันจะเอานายออกมาเอง อย่าหันหลังกลับมาเจมี่ ฉันตายไปแล้ว นิพพาน ไม่นะไอ ไปกันเถอะโย อุ๊ยจะรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกนะ เหมือนที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารูปนี้มันรอดมาได้ยังไงทีมงานเปิดภาพเลยครับ นี่คุณหรือเปล่าครับ เอ้ยโยเดี๋ยวนั่นรูปส่วนตัวผมนี่ อุ๊ยถ้ามันส่วนตัวมากทำไมมันไปอยู่ในแชทแม่เมียคุณได้ล่ะครับ อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหวทีนี้ต่อไปเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเจมี่กันอยู่นะครับรู้สึกยังไงที่ลูกคุณกำลังจะล่อแม่เมียชาวบ้านนะครับ
ไอ้ลูกชั่วฉันไม่ได้สอนให้แกโตมาเป็น
โอ้หัวใจฉัน เอ้ยแกตายแล้วโอ้หัวใจฉัน ทีมงานทีมงานโทรตามวัดที่มีเด็กในละคุณฆ่าพ่อแม่กลางรายการอีกแล้ว
ถ้าผมไม่ใช่ทนายให้ผมเตะปากมันสักทีเหอะพี่หนวง
แรงกดดันมันเยอะเกินไป
เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะขยี้จนเนื้อเปื่อยแล้วทีนี้ก็ส่งให้โซเชียลกินได้
เอามันลงมา
นั่นน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าขยี้อะ
แบบนั้นแหละมึงไม่เคยดูรายการเหรอ
เราต้องรีบเปิดซิปพี่เอ็มก่อนพี่โหน่งจะฆ่าเรา กูมาแล้วไอ้ฆาตกรไก่ย่างก่อนไว้นาย เอาล่ะทีนี้เรามาดูเคสของเยาวชนที่พยายามจะฆ่าผมนะครับเปิดรูปได้เลยทีมงาน ที่ผลงานคุณหรือเปล่าครับ โอ้ชิตอ่า ไม่ คุณรู้ไหมว่าหนูตัวนั้นทำลายชีวิตและทรัพย์สินมูลค่าตีรวมกันกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะและตอนนี้พวกมันก็ได้หลุดไปสู่ธรรมชาติกลายเป็น alien species ทำลายสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศของเราอยู่คุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะหืมเจ็บ รูปต่อไปเลยทีมงาน
ไอ้น้อง โอ้ยดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เธอแล้วนะพ่อคนเก่งโอ้ใช่พูดถึงพ่อ แมลงสาบตัวนี้น้องเลี้ยงมากับมือใช่ไหมครับ
นี่น้องรู้หรือเปล่าว่าแมลงสาบตัวนั้นจะเติบโตมากลายเป็นฆาตกรโรคจิตถลกหนังชาวบ้านเขาไปทั่วน่ะและตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ด้วยนี่พี่ไม่อยากคิดเลยนะว่ากว่าจะจับได้นี่คงตายกันเป็นร้อยก็เพราะไอ้ปีศาจที่น้องเรียกว่าลูกน่ะ <laughs> คุณพ่อวัยใสอะเนาะ เออแล้วดูเหมือนว่าพวกเธอจะโดนขยี้กันหมดแล้วต่อไปก็เป็นตาโซเชียล อุ๊ยดูสิเหมือนจะมีคนไม่รู้จักสำนึกพี่ถามจริงเถอะโดนแรงกดดันทางสังคมไปมากขนาดนั้นน้องยังกล้าเอาหน้ามาเสนออีกเหรอ
เออกูแน่ด้าน
หาอะไรนะพี่ฟังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
กูบอกว่ากูหน้าด้านเออ
เอ๊ะลูกพี่ดวงเจอกันอีกแล้วเออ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 
ไอ้นายดูมันได้ผล ทีมงาน
เอ๊ะพี่ดวงคิดถึงผมหรือเปล่าเออเออเออ
ทีมงานเอามันออกไปที
หายไปตั้งนาน
เอามันออกไป
ผมทำเหี้ยเยอะเลยพี่
เก็บแก้ไว้กูนะเก็บแก้
เอามันลง เอามันลง
เออพี่หน่วงใช้กำลังกับแขกเราเชิญวะ
ทั้งสองฝ่ายวะ
ไม่เห็นมีเหตุผลเลย
พี่หน่วงแม่งปัญญาอ่อน พี่หน่วงพี่หน่วงฉีกใบอนุญาตทนายผมทีผมเตะปากมันไม่ได้ถ้าผมยังเป็นทนายอยู่
รีบหนีกันเออ เออเออเออ
ฮะกูไม่ใช่ทนายแล้วเอาปากมาดิกูจะเตะให้หมดเลย พวกเราสว่าสังคมไม่มีพี่หนวงชีวิตเราดี